สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DRAGONIA FLYFF ทุกคนนะครับผม วันนี้หมูกรอบนะครับผม จะพาเพื่อนๆ มาชมไกด์ล่าบอสนะครับ ในตอนนี้นะครับใน Flyff Dragonia เนี่ยจะมี dungeon ทั้งหมด สิบสี่ dungeon นะครับยกเว้น dungeon ที่ชื่อมาไมนี่นะครับผม จะเป็น dungeon ที่สำหรับ เก็บเลเวล ของผู้เล่นที่มีเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ ไปเก็บเลเวลได้ที่นี่ต่อนะครับจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ดันแรกกันนะครับดัน ลูสกะนะครับผม ดันนี้ก็จะมี สอง dungeon นะครับผมเป็นแบบง่ายกับแบบยากนะครับ ทั้งสองอันเนี่ยเงื่อนไขการเปิดบอสเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดู เพียง dungeon ละหนึ่งครั้งนะครับผมป่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด buff สักนิดนึงนะครับผม dungeon นี้นะครับก็ มีเงื่อนไขก็คือ จะมีทั้งหมดสี่เสานะครับให้เราวิ่งไปทางด้านซ้ายก่อนเนี่ยนะครับเสาแรก เสร็จแล้ววิ่งย้อนกลับมาครับผม เสาที่สองจะอยู่ด้านขวามือสุดนะครับ เสาที่สองเรียบร้อยวิ่งกลับมานะครับเข้าไปทางด้านกลางครับผม เสาที่สาม จะอยู่ตรงเยื้องๆขวาทางนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราตรงขึ้นไป ตีเสาที่สี่กันเลย เสาที่สี่นี่จะอยู่ปากทางหน้าทางเข้าห้องบอสนะครับ ตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วก็เข้าห้องบอสกันนะครับผม โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดันถัดไปกันนะครับ โอเคดันนี้ผมขอเรียกว่า ดันเห็ดแล้วกันนะครับผม ในดันนี้นะครับ วิธีการเดินเข้าห้องบอสก็ไม่ได้ยุ่งยากมากอะไรนะครับผม ให้เราเดินตรงขึ้นไปนะครับแล้วก็เลี้ยวทางซ้ายมือนะครับผมแล้วก็อ้อมวนทางขวานี่นะครับ ห้องบอสจะอยู่ตรงกลางตรงจุดสีน้ำเงินนี้นะครับผม โอเคเราไปกันเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ดันถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดัน อ่า เรียกยังไงดี ดันถ้ำใต้ทะเลโบราณแล้วกันนะฮะ ป่ะ ดัน Ancient Let's go ดันนี้นะครับผม อ่า เราจะต้องกำจัดมินิบอสก่อนหนึ่งตัวนะครับ บริเวณที่มินิบอสอยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ที่เขาที่ผมวงไว้ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ ไป เดินตรงมาเรื่อยๆเลยครับ เบี่ยงขวาเล็กน้อยนะครับ ผ่านตรงช่องกำแพงนี้ไปจะมีห้องบอสอยู่นะครับผม ตรงนี้ครับผม ห้องมินิบอส ตีมันเลย เสร็จแล้วนะครับ เราให้วิ่งย้อน เดี๋ยวเราจะไปขึ้น ชั้นสองกันนะครับผม จุดวาร์ปนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เข้าไปเลย เดินตรงขึ้นมานะครับ แล้วก็หักซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผม แล้วก็ตรงมาตามทางเลยครับ ไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนใดๆนะครับผม ตามทางไปเรื่อยๆเลยห้องบอสจะอยู่จุดนี้นะครับผม โดดลงไปแล้วก็ตีมันได้เลยครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดันถัดไปกันได้เลยครับผม ดันถัดไปเดี๋ยวผมขอเรียกว่าเป็นดัน อ่า ดันเรือโจรสลัดแล้วกันเนาะ ปะ ดันนี้นะครับ อาจจะค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ อาจจะเวียนหัวเล็กน้อยนะครับ คนที่เป็น motion sick อาจจะเวียนหัวได้นะครับ เพราะว่ามุมมองเนี่ย มันเตี้ยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าวาร์ปมานะครับ จะเจอห้องแบบนี้นะครับ ชั้นแรกนี่ก็ให้วิ่ง ไปตามทางเลยครับผม ไม่มีอะไรมากครับผม มันจะมีประตูอยู่เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยชั้นที่สองเนี่ยตรงมานะครับ เลี้ยวขวา ตรงไปนะครับ เลี้ยวขวา แล้วก็จะมีประตูทางด้านขวามือเนี่ยนะครับผม เลี้ยวเข้าไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยทางขวามือ อ่า ตรงเข้าไปเลยครับ ขึ้นไปชั้นสาม เสร็จแล้วตรงเข้าไปครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไป เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าห้องกลางนะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ มินิบอสจะอยู่ห้องตรงนี้นะครับ ตีเลย เสร็จแล้วนะครับ เดินย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวผมจะซูม minimap ให้นะครับ ให้เรามา เออ ให้เราไปที่จุด mark สีเขียวที่ผม mark ไว้นะครับ จุดห้องบอสจะอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า เลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า ประตูห้องบอส แค่นี้บอสก็เกิดแล้วครับ จัดการได้เลย โอเค เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปดันถัดไปกันได้เลยครับ ดันถัดไปนะครับ อ่า จะเป็นดัน แวมไพร์นะครับผม อามินัส นะครับผม ป่ะ dungeon นี้นะครับ เราจะต้องกำจัดมินิบอสทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ อ่า จึงจะเปิดบอสใหญ่ได้นะครับ มินิบอสตัวแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นมินิบอสมดนะครับ มินิบอสตัวที่สองจะอยู่ห้องนี้นะครับ เป็นมินิบอสตะขาบนะครับผม มินิบอสตัวที่สามนะครับ จะอยู่โถงห้องตรงนี้นะครับ เป็นมินิบอสหนูนะครับผม เสร็จแล้วเราเดินย้อนกลับมานะครับ ลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับผม เป็นมินิบอสตัวสุดท้ายนะครับ เอ่อ เป็นตัวไลแคนนะครับ มาตีครบทั้งสี่ตัวแล้วเนี่ย บอสจะเกิดอยู่ที่ห้องถัดไปตรงนี้นะครับ ป่ะ เมื่อตีเสร็จแล้วนะครับ ตรงขึ้นไปห้องถัดไป บอสจะเกิดอยู่ที่ห้องนี้นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดันถัดไปนะครับผม จะเป็นดันคาตาคอมนะครับ โถงใต้ดินนะครับผม ดันนี้ก็จะ drop อาวุธ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผม แล้วก็ชุดเซ็ต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ป่ะ จากที่ผมได้ทดสอบตีดูนะครับ ที่ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ที่เขากำลังเปิดทดสอบเนี่ย คือตัวเนี้ย ที่ไม่ใช่บอสเนี่ย มัน drop อาวุธนะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นบอสเนี่ย มัน drop เป็นชุดเซ็ตนะครับผม ซึ่งมันจะ drop ไอเทมทั้งสองตัวเลยนะครับ เริ่มมาเลย อ่า เมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่า ไอเทมที่มันตกนะครับ ได้โล่มานะครับผม โล่เวลร้อยสามสิบ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับดันนี้ค่อนข้างนานเลยทีเดียว ดันถัดไปนะครับผม จะเป็นดันเบเฮนะครับผม ป่ะ เดี๋ยวผมขอ เอ่อ รี status นิดนึงนะครับ กลัวยืนไม่ไหว <laughs> โอเค เรียบร้อยครับผม ได้ไอเทมมาชิ้นหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดันถัดไปกันเลยครับ ต่อจากดันเบเฮนี่ก็จะเป็น อ่า ดันนี้นะครับ drop เซตร้อยสามสิบ ป่ะ เรียบร้อยครับผม เหมือนจะตกมาชิ้นหนึ่งนะครับ เอาชุดร้อยสามสิบ เดี๋ยวเราไปดันถัดไปกันเลยครับผม ดันถัดไปก็ เอ่อ ดันนี้จะมีเงื่อนไขที่ว่าจำเป็นต้องมีเลเวลร้อยเจ็ดสิบนะครับ ถึงจะเข้าได้ ป่ะ ดันนี้นะครับ เราจะต้องตีมินิบอสสองตัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมเอาแมปให้ดูนะครับผม จุดแรก จะอยู่ที่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ จุดนี้นะครับ ที่มินิเอ่อ minimap แล้วก็จะอยู่จุดนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผม มีสองตัว เดี๋ยวเราเริ่มตีตัวแรกข้างล่างกันก่อนเลยนะครับผม ป่ะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเดินย้อนกลับไปนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผม ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับผม แล้วก็ตรงไปสุดทางเลยครับ โอเค เมื่อกำจัดมินิบอสครบสองตัวแล้วนะครับ ให้เดินย้อนกลับไปนะครับ ขึ้นมาข้างบน ห้องบอสจะอยู่ตรงสีม่วงๆตรงนั้นนะครับผม ที่ผม mark ไว้ที่ minimap อ่ะ ขึ้นไปเลย ต่อไปนะครับ เป็นดันถัดไปกันได้เลยนะครับผม ดันนี้นะครับ อย่างที่กล่าวไว้ตอนเริ่มนะครับ ว่าเป็นดันสำหรับเก็บเลเวลนะครับ เดี๋ยวเราข้ามมาดันโกไมล์เลยนะครับผม ป่ะ ดันถัดไปนะครับผม เป็นดัน อ่า คอกวอลนะครับผม ป่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราไปดันถัดไปกันนะครับ ไป โอเค ดันนี้ก็จะเป็นสองดันสุดท้ายนะครับผม ก็ เมื่อกี้ผมมือบอลไปหน่อย รีบกด ดันไปกดยกเลิกอัดวิดีโอ ดันนี้นะครับ เมื่อเข้าวาร์ปมาแล้วเนี่ย เราจะต้องกำจัดมินิบอสก่อนนะครับผม มีทั้งหมดสามตัวนะครับ เดินตรงขึ้นไปเลยนะครับผม พอเจอทางแยกนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ทางแยกข้างหน้านี้นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ มินิบอสตัวแรกอยู่นี่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เดินย้อนกลับมานะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปห้องนี้นะครับ ที่ผม mark ไว้ที่ minimap นะครับ ลงมาข้างล่างนะครับผม จะเป็นที่อยู่ของ mini boss ตัวที่สองนะครับผม ห้อง mini boss ตัวที่สองจะอยู่ข้างหน้านี้นะครับผม ตีเสร็จนะครับ เดินย้อนกลับไปนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดวาร์ป เข้าห้องบอสนะครับผม เราต้องตีให้ครบสามตัวก่อนนะครับผม ซึ่งตัวที่สามจะอยู่เลี้ยวขวาลงมาข้างล่างนี้นะครับ เมื่อตีครบสามตัวแล้วนะครับผม เราเดินกลับไป ที่วาร์ปนะครับ เข้าห้องบอสกันครับผม ไป สำหรับบอสตัวนี้นะครับ เราต้องคอยหลบ skill มันด้วยนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวตายแน่ๆครับ อาจจะต้องใช้ skill play นิดนึง โอเคเรียบร้อยนะครับบอสตอนนี้ scroll drop มาสามอันนะครับ เดี๋ยวเราไปดันถัดไปกันเลยนะครับผม อ่านี่จะเป็นดันสุดท้ายนะครับ อ่าผมลืมแจ้งไปนะครับอ่าในสองดันสุดท้ายเนี่ย เมื่อ เรากดวาร์ปนะครับในช่วงทดลองเล่นเนี่ยทางแอดมินทาง จี เอ็ม อ่ะเขาแจ้งไว้ว่า ยังไม่ได้ปรับจุด วาร์ปเนี่ยให้ไปอยู่หน้า หน้าวาร์ปดันนะครับซึ่งพอเราวาร์ปมาเนี่ยมันจะมาอยู่กลางเมืองแฟริสนะครับ ในส่วน ทางเข้าวาร์ป dungeon นะครับจะอยู่หน้าเมืองนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ดันรองสุดท้ายนี่จะอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ ส่วนดันสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ทางขวามือตรงนี้นะครับผมเข้าไปเลย ดันนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้อง กำจัด mini boss ทั้งหมด ถ้าจะไม่ผิดนะครับน่าจะหกตัว เป็นตัวแบบนี้นะครับทั้งหกตัว มันจะอยู่รอบๆทางนะครับวิ่งไล่ตีให้ครบเลยไปอันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่ตัวที่สองครับผม ตัวที่สามครับ ตัวที่สี่ครับ ตัวที่ห้าครับ บอสจะอยู่ตรงนั้นนะครับผม ตอนนี้เราตีห้าตัวแล้วเนาะ ตัวที่หกครับ เดี๋ยวผมลองกลับไปเช็คก่อนว่า ครบหรือยัง ไปดูบอสก่อนนะครับว่าเกิดหรือยัง โอเคเกิดแล้วครับผม มินิบอสทั้งหมดหกตัวนะครับ ตีเสร็จบอสจะเกิดให้เราวิ่งกลับมานะครับผม วิ่งขึ้นไปจุดที่ผม mark ไว้ที่ minimap นะครับบนสุดนะครับผม ประตูทางเข้าวาร์ปไปห้องบอสจะอยู่ที่นั่นนะครับ กระโดดเข้า ประตูมิติ ไปเลยครับผม โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาห้องบอสแล้วนะครับผม บอสตัวนี้ก็ คอยหลบ skill เหมือนตัวที่แล้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวมองเท่งกันนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็จบกันไปทั้ง สิบสี่ ดันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ณ ตอนนี้ยังเป็นในช่วงทดสอบนะครับ ในอนาคตไม่แน่ว่าทาง จี เอ็ม หรือ แอดมิน เนี่ย เขาอาจจะปรับเปลี่ยนของ drop จากบอสก็ได้นะครับผม ซึ่งอาจจะมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ